ครับและในตอนนี้นะครับท่านจัดหางานก็พาเรามาลงพื้นที่
ครับ
นะฮะเป็นสถานประกอบการนะครับที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็มีน้องๆนักศึกษาจบใหม่โคเปเมนต์นะครับเขาก็มาร่วมโครงการด้วยท่านครับในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเองเนี่ยมีนักศึกษาที่จบใหม่และเข้าร่วมโครงการโคเปเมนต์กับเราเนี่ยให้ความสนใจเยอะไหมครับ
ครับ ก็พอสมควรครับเรามีนักศึกษาจบใหม่ที่ร่วมโครงการของเรามีอยู่
ครับ
431 คนนะครับ
อืม
และมีสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเราอยู่ที่ 34 สถานประกอบการโดย
ครับ
สถานประกอบการทั้งหมดเนี้ยก็มีการประกาศตำแหน่งงานว่างอยู่
ครับ
73 ตำแหน่ง
อ๋อครับ
งานครับ
ซึ่งนี่นะคะก็คือ 1 ใน 34 สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เป็นกิจการที่เขาขายของออนไลน์ด้วยนะฮะก็เข้ากับช่วงนี้เลยเนาะที่ช่วงโควิดนะคนนิยมจะซื้อสินค้าทางออนไลน์
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็ร่วมโครงการกับเราด้วย
ครับครับ
เดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะว่าที่นี่เขาทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็น้องที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้ทำอะไรเป็นพนักงานฝ่ายไหนอะไรยังไงเดี๋ยวตามผมนะครับแล้วก็ท่านจัดหางานไปดูกันเลยครับ
ครับ
แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่วิทยาคุณวัฒนานะครับซึ่งเป็นเจ้าของกิจการนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวิทยาคุณวัฒนาครับ
ผม ครับผมที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของการขายของออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับเป็น ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อบริษัทเราเต็มๆคือชื่อว่าอะไรครับ
บริษัทเราเนี่ยชื่อว่า BRSF
ครับผม
นะครับส่วนคำว่าข้างบ้าน .com เนี่ยนะฮะเป็นเว็บไซต์
อ่า ครับ
ของเราที่ใช้สำหรับการขายของออนไลน์ครับ
ขายอะไรบ้างครับ
เราขายสินค้าส่วนใหญ่นะฮะเราเน้นทางด้านสินค้า OTOP
อ่า
นะฮะสินค้าที่มีมาตรฐาน
ครับ
MU Organic นะฮะหรือมาตรฐานต่างๆนะฮะเป็นมาตรฐาน Q
ครับ
นะเน้นที่ผู้ประกอบการหรือรากหญ้า
อืม
นะฮะเราไม่เน้นพวกว่าซื้อมาขายไปเนี่ย
ครับ
เราจะไม่เน้นเพราะว่าอันนั้นน่ะจะไม่ใช่เป้าหมายที่จะผลักดันเกษตรกรของเรานะฮะของเราจะเป็นเกษตรกรจริงๆเลยครับเป็นชาวบ้านจริงๆเลยฮะที่สามารถนะฮะผลิตเองแต่เขาไม่มีช่องทางการขายอย่างเงี้ยครับกลุ่มของเราจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่า อืม ครับ อืม แล้วสินค้าของเราอะครับคือเอามาจากในพื้นที่อุทัยธานีเลยหรือเปล่าครับหรือว่ามาจากที่ไหนยังไงบ้าง
อ๋อของเราเนี่ยตอนนี้ ตอนแรกจะเป็นจากภาคเหนือตอนล่างทั้งหมด
อ๋อครับผม
นะครับ แล้วเราก็กระจาย ไปจาก แบบภูมิภาคอื่นนะฮะ
ครับ
ไปตามภูมิภาคอื่นเราจะมีซัพพลายเออร์สัมพันธ์ในแต่ละ พื้นที่
อืม
แล้วก็ดีลกับผู้ประกอบการว่าใครสนใจมาขายของกับเราก็เอาเข้ามานั้นสินค้าเราจะมีหลากหลาย
ครับ อืม ครับ
แต่ตอนนี้เป็นการเริ่มต้นยังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ
ครับ
อีกสักระยะหนึ่งนะฮะสินค้าต่างๆจะทยอยเข้ามานะฮะเราจะปริมาณมากมากพอที่จะเวลาคนเข้ามาดูเนี่ยจะเห็นว่าไม่ต้องไปไหนเลย
ครับ
มาที่ข้างบ้านอย่างเดียวก็จบนะฮะครับ
อ่า และอย่างนี้ตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะในช่วงของที่มีการแพร่ระบาดโควิด
ครับ
-19 คนไม่ออกจากนอกบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่กับมือถือสมาร์ทโฟนอยู่กับคอมพิวเตอร์เลือกซื้อสินค้าต่างๆก็ผ่านทางจอมือถือได้เลยจอคอมพิวเตอร์ได้เลย
ถูกต้อง ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ยอดขายของเราเป็นไงบ้างฮะ
ถ้าพูดถึงโควิด -19 เนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมว่าโควิด -19 เนี่ย เป็นคุณกับบริษัท
อืม
ที่ขายของออนไลน์
ครับ
นะฮะตอนนี้คนก็ช็อปออนไลน์สะดวกแล้วราคาของสินค้าในข้างบ้านของเราเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับราคาในท้องตลาดเลย
อ่า ครับ
ถ้ารวมค่าจัดส่งนิดหน่อยแล้วดีกว่าที่ จะออกมาเดินหาซื้อจากข้างนอกและเสี่ยงภัยโควิดด้วยนั้นยอดขายของเราเนี่ยดีกว่าเดิมดีกว่าที่ไม่มีโควิดอีกนะฮะผมว่าการค้าขายออนไลน์เนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคของ
อืม อ่าใช่ครับ
ตัว
ออนไลน์
ออนไลน์โดยล้วนๆเลยครับ
อืม แสดงว่าเมื่อยอดขายเราเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
เราก็ต้องการบุคลากรที่จะมาช่วยงานเราเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ผมก็เลยได้ทางจัดหางานจังหวัดนี่แหละครับคือผมได้ข่าวจากทางเลยว่าส่งจดหมายส่งหนังสือมาพอดูปุ๊บโอ้ตรงเลยฮะตรงประเด็นกับทางบริษัทเราเลย
อ่า ครับ เราอยากได้พอดีเลย
เพราะว่าเราต้องการบุคลากรเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันต้นทุนเราลดลง
ครับ อื
นะฮะเพราะรัฐช่วยเราครึ่งหนึ่ง
ม ครับ
เราจ่ายครึ่งหนึ่งโอ้โหผมว่าเป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมมากครับ
ก็คือเป็นการช่วยสถานประกอบการด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็ได้บุคลากรเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับ
มาทำงานในโรงงานเราในร้านของเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็เข้าร่วมโครงการเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเห็นว่าโครงการนี้ co-payment โอ้โหโดนใจเลยครับ
อ่า
ก็เลยรับคนเข้ามาทันทีเลย
ตอนนี้มีกี่คนแล้วครับ
ตอนนี้มี2คนนะฮะ
สองคน
สำหรับคนที่อยู่ในโครงการ
ครับ
co-payment นะฮะเพราะว่าติดปัญหาในเรื่องนี้นิดนึงครับ
ครับ
เรื่องเขาต้องเอาคนที่ไม่อยู่ในอะไรประกันสังคมต้องไม่มีชื่อในประกันสังคม
อ๋อ อ่าฮะ
ฉะนั้นคนที่มาสมัครกับเราตอนนั้นมีที่เรารับมาเบื้องต้นนะรู้สึกจะเป็น10 กว่าคนนะฮะที่เข้ามาแต่ปรากฏว่า
ครับ แสดงว่าอันนี้ก็คือตั้งแต่รอบแรกๆเลยที่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการขยายแล้วว่าไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในประกันสังคม
ใช่ฮะรอบแรกแต่ว่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ครับผมก็แสดงว่าณตอนนี้เนี่ยใครที่สนใจนะฮะก็ดูคุณสมบัติคือเขามีการขยายไปแล้วว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่หรือไม่อยู่อันนี้คือตัดคุณสมบัตินี้ไปแล้ว
ฮะ ครับ อ๋อครับครับ
ก็สามารถมาติดต่อได้
อ่าได้ครับได้ครับอ่า
นะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะสำหรับ นักศึกษาที่เขาจบใหม่และเข้าโครงการ Co-Payment แล้วก็มาร่วมงานกับ
ครับ
BRSF ข้างบ้าน .com เนี่ยนะฮะว่าเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะฮะแล้วก็มาช่วยกิจการของที่นี่ได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับ
ข้างบ้าน .com
เมื่อสักครู่เราคุยกับเจ้าของกิจการกันแล้วนะฮะ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนะครับว่าเขาทำงานอะไรอย่างกันบ้างนี่ตอนนี้เนี่ยเห็นกันอยู่นะกำลังทำงานกันขมักเขม้นเลยนะฮะทราบว่าที่เนี่ยมี2คนด้วยกันที่มาเข้าร่วมโครงการนะครับแหมมาเปิดประตูรับเราเลยนะฮะสวัสดีครั
สวัสดี
บสวัสดีครับโอ้กำลังทำงานกันอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะบรรยากาศของการทำงานของน้องๆนะครับว่าเขาทำอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อณัฐวรรณมังกรทองค่ะจบมา
ชื่อเล่น
ชื่อปุ้ยค่ะ
ปุ้ยอ่ะน้องปุ้ยอ่ะน้องปุ้ยจบที่ไหนมา
เทคนิคอุทัยค่ะ
เทคนิคอุทัย
สาขาการบัญชี
ปริญญาตรีหรือ
ปวสค่ะ
ปวส
ใช่
แล้วน้องทราบข่าวโครงการ Co-Payment มาจากที่ไหนยังไงฮะ
จากพี่สาวค่ะเขาส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยมันน่าสนใจดีนะให้ลอง
อืม
ไปสมัครดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็เลยมาสมัครที่ไหนครับ
ที่ศาลากลางค่ะที่จัดหางาน
ที่ศาลากลางที่จัดหางานนะฮะแล้วก็เลือกบริษัทเองหรือว่าทางจัดหางานเป็นคนเลือกบริษัทให้
ใช่ค่ะ หนูเลือกเองค่ะเพราะว่าหนูอยากทำงานที่มันตรงสายกับที่เรียนมาค่ะ
อืม ครับผม
แล้วที่นี่ก็ตรงพอดี
ตรงพอดีเลยนะครับแมทชิ่งกันแล้วก็เลยได้มาทำงานที่นี่ทำมาตอนนี้กี่เดือนแล้วครับ
ใช่ ใช่ค่ะ 3 เดือนค่ะ
3 เดือนแล้วนะฮะหน้าที่ของเราเดี๋ยวมาดูกันนะฮะหน้าที่ของเราเนี่ยทำอะไรอย่างกันบ้างอันนี้คือโต๊ะประจำตำแหน่งเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เนี่ยยูนิฟอร์มนะฮะโต๊ะสีเขียวยูนิฟอร์มก็สีเขียวด้วยสดใสเลยนะฮะทำอะไรบ้างครับ
หนูจะมีหน้าที่การ จ่ายเงินดูบิลของทั้งบริษัทค่ะทั้งของผู้ประกอบการด้วยแล้วก็ของพวก
อืม ครับผม
ช่างพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วเมื่อสักครู่ที่บอกกับพี่ว่าเป็นงานที่ตรงกับสายที่เรียนแล้วพอมาทำงานจริงๆแล้วเนี่ย มีอะไรที่ยากไหมหรือว่ามีอะไรที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมไหมครับ
ทุกอย่างเลยค่ะตอนเรียนอ่ะมันเหมือนง่ายแต่พอมาทำมันไม่ง่ายเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
มันเหมือนเริ่มมาจากศูนย์ทั้งหมด
ครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยพอเราจบเราได้มีโอกาสที่จะลองไปหางานทำที่อื่นยังไงบ้างไหม
มีลองไปค่ะแต่ว่าไม่ได้ตรงสายเหมือนเขาต้องการแบบพนักงานขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็
อืม
ว่างๆก็เลยไป
ครับ แล้วมีปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ไหมครับว่าที่เราก็ไม่อยากไปหางานทำไกลบ้านเพราะกลัวเรื่องพวกนี้ด้วย
มีค่ะเพราะว่า เหมือนพอโรคระบาดเนี่ยหนูก็ไม่กล้าจะไปออกจาก
ครับ
จังหวัด
อุทัยธานีมาก
ใช่ค่ะก็ต้องหาในนี้แล้วมันยากมากเพราะว่าจังหวัดมันค่อนข้างเล็กด้วย
แต่พอมีโครงการนี้เข้ามาก็ตอบโจทย์เลยนะฮะแล้วก็สามารถมีงานทำ
ใช่ค่ะ
สัญญาของเราเนี่ยถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างไรครับ
กับจัดหางานเหรอคะ
ครับผม
ถึง กันยา
ถึงกันยานี้แต่ถ้าเกิดผลงานเราดีเจ้าของกิจการก็สามารถที่จะจ้างงานเราต่อได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมทราบว่าที่นี่มี2คนใช่ไหมฮะที่เข้าร่วมโครงการอีกหนึ่งท่านใครเอ่ยนั่งอยู่นี่หรือเปล่าอ๋อข้างๆสวัสดีครับชื่ออะไรครับนี่
ใช่ค่ะ คนนี้ค่ะ ชื่อปิยพรนะคะ
ครับจบมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะเขาอายุมากกว่าจบปริญญาตรีค่ะที่ราชภัฏนครสวรรค์
อ๋อ อืม ครับผมแล้วหน้าที่ของเขาคือทำอะไรบ้าง
ดูแลเกี่ยวกับบัญชีทุกอย่างค่ะ
อ๋อบัญชี
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่นะฮะนี่คือบรรยากาศนะครับของการทำงานของน้องๆนะฮะที่เข้าร่วมโครงการ Co-Payment ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีคิดว่าโครงการนี้ สร้างประโยชน์อะไรให้กับเราแล้วมีดีอย่างไรบ้าง
มันเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ค่ะที่จบมาแล้วเหมือน
อืม
พอไปหางานทำเนี่ยเขาก็จะรับยากเพราะว่าไม่มีประสบการณ์เลย
อ่า ครับ
พอมีโครงการเนี้ยมันคือมันเหมือนแบบเปิดโอกาสให้พวกเราอะได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆได้
ครับ
มีแบบเอาใช้ความรู้อะไปใช้
อืม
ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยเนี่ยก็ได้ประสบการณ์เนาะในการทำงานเราสามารถต่อยอดต่อไปในอนาคตได้ด้วยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของบ้านเรานี่แหละจังหวัดของเรานี่แหละไม่ต้องออกไปหางานทำไกลๆในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด
ใช่ค่ะ ใช่
-19 อยู่ด้วยและนี่คือข้อดีนะฮะของโครงการ Co-Payment นะครับที่อย่างน้องเขาเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็มาทำงานจริงๆด้วยนะครับก็เห็นประโยชน์ของโครงการนี้ ตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าจบจากโครงการนี้แล้วเนี่ยเราจะทำงานกับที่นี่ต่อหรือว่าเราจะต่อยอดอย่างไรบ้างครับ
หนูคิดว่าทำต่อค่ะเพราะว่าที่นี่เขาแบบ
อืม
เขาเป็นครอบครัวค่ะอยู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องแสดงฝีมือให้เต็มที่เลยนะฮะเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วด้วยนะครับนี่นะครับรายการรอบภูมิภาคของเราในวันนี้ก็พาทุกท่านนะครับพามาดูโครงการ
ก็สบายใจที่จะอยู่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Co-Payment นะฮะในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับได้ทราบกันไปแล้วนะทั้งในมุมมองของจัดหางานจังหวัดอุทัยธานีในมุมมองของเจ้าของกิจการที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ในมุมมองของน้องที่จบใหม่แล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับนี่คือประโยชน์ของโครงการนี้ที่มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับยังไงกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับกับรายการรอบภูมิภาคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มารู้จักแพลตฟอร์ม